นะฮะ
เอิ่ม
ผมเนี่ยมีหนึ่งผมเนี่ยมีหนึ่ง
ดีจ้า เฮ้ยพอกดอ่านคลิป
มี1 ถึง 8
มันขึ้นโอเคเลยว่ะ กด F9
ก็มันเป็นไอ้นี่ไง
โอ
เก้า
อะไรนะมันเรียกว่าอะไรนะ
เค
โอเค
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 เออวันนี้เรามาทำอะไรกันเนี่ย พาผมเบลเหรอ
เออมาเวลครับ
แน่นอนครับ
ดันอะไรอ่ะ
แน่นอน
ปกติผมก็ตังค์นะฮะ ตอนเนี้ย
เออ
อันนี้ในนี้
นี่ มาถ่าย
มันชื่อดันอะไรอ่ะ
ฮอตเว็บฮิล
วัดเว็บเฮล
ตลกน้ำร้อนอะไรเงี้ย
อืมใช่
มันเขียนว่า Mountain of Fire
ไม่ใช่ครับข้างในครับ
อ๋อเหรออ้าวเราไม่ต้องรับ
อืม
เออใช่
quest อะไรเหรอ
เออว่ะพี่วิวรับ
รับสิ
quest รายวันยังอ่ะ
รับของครับ
รับ quest รายวันด้วยเหรอ
รับก็
เนี่ย
อันนี้
ตีแหก
ที่ quest ป้ายน่ะ
ที่ quest
ฮอต
ไม่เนี่ย
ป้ายทุกอันเลยเหรอ
เว็บฮิล อันเดียวพออันสุดท้ายฮอตเว็บฮิล
คนเดียวพอ วัดเว็บเฮล
อ๋อรับอันนี้ใช่ไหม
แล้ววันไม่ต้องไปเอาไม่ต้องไปรับพี่ค่อยรับตอนเจ็บก็ได้
ขอบคุณครับ ป่ะ
ไป
เราก็เป็นพระ
พระ
แล้วเราก็ไม่บัฟเลยนะมาเตอร์ไหวไหม
เฮ้ย
ไม่
ไหวแน่นอน
ไม่
เชื่อผม
ก็เออ ลองอ่ะ
ลอง
ตอนนั้นลงไปทีเดียวตายเลย
อ้าว
เอ้าแล้วมันจะทำไม
เขาร้องไหว
เอา
เขาร้องไหว
โอเค
ทีเดียวตายเลย
ตายหรอกเชื่อดิ80มาสามคนขนาดนี้ เดี๋ยวไปจีไป113เอง
Let it go
ถึงพี่บาคีจะเป็นของ
เฮ้ย buff ก่อน buff ก่อนทุกคน
70 ก็เถอะ
รอรอรอ
รออ่ะ อืม
Legend ทบุ
อืม
ไม่รู้มันพูดอะไรเหมือนกัน
อ้าว
เราเป็น
แต่แล้ว
โอ้
พระ
มีพระมาแม่งแหลกอย่างแน่นอน
100,000แล้ว 100,000 แล้ว damage อ่ะ100,000แล้ว
เรากดแท็บแล้วเดิน
คนแถบมาเดิน
เจ๋งป่ะล่ะ
เฮ้ยโอ้โหไฟ
อุ้ยโอ้โหไฟ
ปักเสาเลยปักเสาโอ้ย
เต็มหน้า ไฟเต็มหน้า
เอฟเฟกต์นี่อลังการ
ไอ้ดียังมีใส่ฟิวมาเป็นอะไรที่แหลมแมวเฮ้ยข้างหลัง
อลังการขึ้นเยอะพี่วิว
เอิ่ม ดอกบัวคู่วะ skill ของใครอ่ะ
กด
ไอ้ดอกบัวเนี่ย
เอ็นรัวๆจังหวะเนี้ย
ดอกบัวนี่ของใครอ่ะ
ดอกบัว
ดอกบัวของไอเจ
ของผมเองของผมเอง
เจมส์ ของนักธนูนะฮะ
เรียกสมดเลยดอกบัว
ดอกบัวคู่เลย
อ้าวแล้วมันคืออะไรอ่ะ
ก็ดอกบัวจริงๆอะ
ดอกไม้
เออก็ดอกบัวไง
มันดอกไม้
ก็ดอกบัวจริงๆอะ
ไปเคลียร์ข้างหน้าให้มัน
ดู เสา แห่งแสง เสาสายฟ้าช็อต
ต่อลบบัฟสินะ
จิ้วจิ้ว มีคนจะเป็นลม
ยังไง
ปักเสาฮิว
ธนูเกลียว ปลดปล่อย
เฮ้ยโดนเผา
โคตร
อื้อ
ธนูเกลียวแม่งโคตรโกง
Holy Shield
หาไม่เจอค่ะ
ทรงพันเทียม
วันนี้ยัง
เหมือนเดียม
skill เนี่ยสุดยอดแล้ว
เอาตรงฮีโร่
ทรงพันเทียม
เอาตรงฮีโร่เอาตรงฮีโร่ ฮีโร่อะเอาตรงฮีโร่หายไปไหน ให้เขาไปใช้บ่อย
เอ
แล้วกูอ้ยู่ตรงนี้นั่นไง
ยเดินช้า อะไรอ่ะ อยู่ดีมันก็หาย
รอ
โปรดระวัง
นี่มาแล้ว
ระเบิดไฟใต้เท้าเสาล็อก เสาฮิว เสาแสง
ปากเพื่ออะไรเลือดเต็มกันทุกคน
อ้าวช็อตไม่โดนใครเลย
ทำไมมอนบางจัง
ซัมซุงฮีโร่ ชื่อ skill โคตรเท่ซัมซุงฮีโร่
ป่ะ ฮีโร่
แค่ถ้าดูเกียวดีหายหมดแถบเลย
ซัมซุงฮีโร่
ใช่
มาแล้ว
อืม
ลืมไปเราลืมแนะนำกิลกันวะเนี่ย
เออว่ะ
ชื่อกิลชื่ออะไรอะ
ไม่เป็นไร
Imaging จริง
<laughs> ใครคิดชื่อใคร
เขาต้องเขียนนะ Imaging บอกเลย
คิดชื่อ ท่านป๋าท่านป๋า
ท่านป๋าเราไม่อยู่
ป๋าเราไม่อยู่ หลายคนอาจสงสัยว่าป๋าคือใครป๋าคือหัวกิวเรานั่นเอง
ทำไมถึงเรียกว่าป๋า
โอ้ย เจ็บ
ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
ใช่ชุดทั้งชุดทั้งของทั้งตัง
<laughs>
ไอ้คือของ
หมาหมด
เขาคนนี้ให้เราหมดเลย
ใช่เป็นหัวคิวที่สุดยอดมาก
มีอะไรโดหมด
จริงๆไม่ได้ให้หรอกไปโดมา
อย่าลืมมาสมัครเข้ากิวกันนะครับ
โอ้
กิวนี้ป๋ารวย
บารู้ไหมเขาว่า
คิวที่ป๋ารวย
นี่บัฟไฟ
อย่า
เดี๋ยวเรา
แป๊บ
ผวนเชียวว่ารวยแต่
สมัครมากันเต็มอ่ะ
บิวบัฟเพิ่มบิวบัฟธาตุบิวบัฟธาตุเพิ่มหน่อยดิ
อะไร โอเค
บัฟธาตุ
บัฟ
อันนี้แหละ
บัฟ อ่ะบัฟให้ โอลิชิว
Target lock on
ไป
โอ้ยไอ้บรา
มันปล่อยอะไรอ่ะ
รู้สึกคิวแรงต้องการเสาลบบาร์ความเสาลบบัฟ
โอเคเอ้ยตั้งให้แล้วนี่
นี่มันอันอ๋อเนี่ยครับ
เราไม่ต้องการ
เฮ้ย
ลบ
แล้ว
ระวัง
บังลบบักอะไรมีอยู่กับตัว
มังกรมาอยู่งูน่ะ โอ้ยไม่มีความเจ็บเลย ใครบอกล่ะ
หาย
เจ็บอยู่แหละหายไปไหนอะ
รู้สึกเหมือนเห็นธนูแป๊บ
อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่
ช็อต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบ
ทำไมโดนตบ
ช็อตอีกทีหนึ่ง
โห
เฮ้ย skill คล้ายๆผมเลย skill เมื่อกี้เฮ้ยเวล73ขึ้นเลย เหลือเชื่อ
เรื่องมันจะเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
ลงตาแรกเวล 73สุดยอด
ไอ้ของเต็มเลยนี้
มันคืออะไรทำไมผมเก็บไม่ได้
มันต้องแยกกันแล้วล่ะมันต้องแยกกันแล้วล่ะมันต้องแยกกันแล้วล่ะเอ้ย
มันที่เลย
เก็บเจ็ดเก็บเจ็ดทุกคนก้ม
เติมแบ ไม่เอา สตึงไม่เอา
อ้าวสัตว์เลี้ยงไว้มาครับ
Hot Wave Hell
เว็บฮิว
Hot
โรนา70กันเปล่าไหวป่าวะ
Wave Hell Hot Wave Hell นี่แปลว่าอะไร
การเดียนนอร์มอล ลองแปลดูนะครับฮอตเวฟก็
Hot
คลื่นร้อน
รู้สึกจะ
คลื่น
คลื่นร้อน
คลื่
มีคนหนึ่งโชคร้ายนะฮะ
นร้อนแห่งนรกเหรอ
ประมาณนั้นแหละ
ใช่
ประมาณนั้นแหละใกล้ๆกัน <laughs> ใกล้ๆกัน
ทำไมทำไมแบบไอ
กดซ่อมของแป๊บ
เฮ้ยไม่เชียน เอามาเอามา
Magician ที่อยู่ในการ์ดยูกิอะ
เออใช่นั่นแหละ
นั่นมันดักเมจิเชียน
แล้วใครเขาเก็บไปคิมสัน
ไม่รู้
ที่หน้าเอามา
แล้ว Magician Girl อะ
เอามาเลย
ไม่ใช่ก็เป็น ไม่มีจะแต้มอ่ะไอ้มีนี่หว่า
สายฟ้า
เนี่ยแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยเก็บไปก็ไม่มีสแตมป์
ใจเย็นดิ
สแตมที่ร้องเพลงได้ปะ
ใจเย็นดิ
เดี๋ยวดิ
นั่นแหละ โอ้โหแหลก
เอาอีกแล้วสินะตึ๊ด
โดนปล้นคาร์โดนปล้น
อ๋อจะไปไหนต่อ
เจอแต้มผิดอันนี้ร้องไห้
เราต้องลงดันนี้ถึงเวล80เลยเหรอ
ไปเมืองป่ะ 75
ไม่
ก็ลงถึงแค่
75
75เราย้าย75
75
อ๋อแสดงว่า
เรา
ดัน Hot Wave Hell นี่สำหรับเวลตั้งแต่เวล70ถึงเวล75
ใช่
ใช่
ใช่ใช่
แล้ว
อ๋อ
ใช่
ไปลงการเดียนเปล่า
ไปปะล่ะไปลงการเดียนปะ
ไป
เอาก็เวลผมให้ถึงเวล75ดิ
เออว่ะ
ไปจัดไป
เฮ้ยผมเป็นพระของกิวเลยนะ
ตัด
โอ้โห
ตัดคลิปไปยังตัดคลิปยังเพจ
พระสายเสานี่หายากนะ
เออ
ใส่เสาด้วยเขาว่า
ไปเสา
งั้นพี่ไปชิมพา
ดูชื่อด้วย
งั้นให้พี่ไปชิมพาไปแล้วกัน
เอ้ย ทำไมผมใช้เป็นนี่วะ
จ้ะ
Return Net Slayer Albus W
ก็พี่ return ไง
ไม่เอาไม่อยาก Return
พี่ก็เปลี่ยน
นี่ดูบุคคลในตำนาน
บิว
ไม่อยากเป็น
บิวไม่มีบัฟรีเทิร์นเหรอ
เร
นี่พิซซ่าดากอนคอนควีร์
าจะเป็น
อ่านโคตรยาก
ตอนไม่ล้ม Desert Dragon วะ
อ่ะลงมาแล้ว
End of Green Dragon ไม่ใช่ Desert Dragon นี่ไง นี่ Desert Dragon Killer
บิวไม่มี buff return เหรอ
ไม่รู้อะ
ลองดูในช่องแคสดูมีเปล่า
ช่อง Clash นี่ตอนนี้เราก็กำลังแคสอยู่นะ
แคช
อืมใช่
จ้ะ
มันมีแต่กล่องอะไรก็ไม่รู้อะ
แคช
เปิดให้หมดเปิดให้หมดแค่ผม
ก็เปิดไปให้หมดเลย
โอเคเปิดให้หมด เอ๊ได้อะไรมาไม่รู้30 วัน Return Title
เออนั่นแหละอันนั้นแหละ
ต้องการใช้ ใช่อะ
ใช
ใช่ปะ
่
แค่นั้นเดียวใช่ไหม
อ่ะฮะปะ
อือฮึ
โจโจโจ
ไหนอะ ไม่เห็นมีบัฟอะไรขึ้นเลย
กดใช้ยัง
มีเดี๋ยวต้องไปรอในดันไป
แป๊บนึง แป๊บนึงนะ เออใช่
ไป ไปรอในดัน
ถ้าไปปาคนเดียวเขาต้อง
ป้า
ไปพาปะ
เอ้ยแป๊บนึง
เฮ้ยพี่ก็ลง
ลืมส่ง quest
รับ quest รับ quest
กดตัว Q เอ้ยกดคุยไม่ได้
ใช่
Q
คิวถูกแล้ว
โอเค
อ้าวไอวิวไม่ได้วะ
Hot Wave Hell
พี่ทีมพามันจะเร็วกว่าลงสี่คนมันดูดอ่ะ
ช่องเก็บของ
ก็ได้นะแต่ต้องลง hard อะเพราะ master ไม่ไหว
ก็ลงหาไง
มาอยากลง master
มาเตอร์วิวาคินคงดาบประหลาดกันนะ
แต่ว่าแต่ master เลยแค่ hack ก็ดับแล้วครับ
ใช่ เราทิ้งของไปทิ้งของไปไม่จำเป็นไม่จำเป็นทิ้งแล้วก็เก็บของ
อ๋อบิวมันขี่อยู่ลืม
นี่ไง โอเค
วิวลองพาไปเนสหาของกันไหมของ70
บิวซื้อของอะไรอยู่70ไม่ใช่เหรอ
60ตอนนี้พี่บิวใส่ของ60อยู่ด้วย
เออวะ
โจโจ
จะได้ไปทำเลย
ไปเปล่า
ไปเวลก่อนอีตา
ไปป่ะ
อ่ะโอ
ป่ะ
พาท่านผู้ชมไปดูอีตาหนึ่ง
เคป่ะ
ถ้ามากันสี่คนก็จัดไปเลยฮะ master
ใช่ Master E
ใช่
ยีด้วยเขาว่า
ที่อยู่ใน LOL อะนะ
Master E ที่อยู่ใน LOL อ่ะ
นั่นไง
ใช่ Master END เปล่า
ใครวะ
ฮะ
โอ้นี่ไม่ได้ดูเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้อยู่
ใครวะ
ไม่ดู
ในแฟรี่เทลอ่ะโอ้
อ๋อ
มันคือใครพี่ไม่เคยดู
END อ่ะ เป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดที่อยู่ในหนังสือของเซเลบอ่ะ
ใช่
ไม่ดูถึงตอนนั้นอ่ะ
ไม่รู้จักอยู่แล้ว
ไม่เคยดูกันหรือไงอะฮะ
ไม่เคยดู Fairy Tail
เชย เชยบอกเลย
เคยแต่ไม่ได้ดูถึงตอนนั้นไง
เคยดูแต่ชินจัง
จริงจัง
ชินจังโง่โง่
นักเตะแข้งสายฟ้าอะไรประมาณนี้
บีหนึ่งได้ยินฉันไหม
อ๋ออันนั้นก็เคยดู
บีหนึ่ง
B1 B2 น่ะ
เคยดูทุกคน
นายคิดว่าไงน่ะ B1 เราก็คิด
ได้คิดเหมือนฉันนะบีหนึ่ง
แต่ก็คิดเหมือน
เหมือนนายแหละ B2
<laughs> มันรู้ได้ไงว่าคิดอะไรกันวะ
เราจะควรใช้สายฟ้าดีไหมนะ
มันไม่งงจริง
B1 เราก็ว่าคน
นายควรใช้นะบีสอง
นายควรใช้เสาดีกว่านะ B2
ดีนะ
ไม่ใช่สาวสายฟ้าเปล่าวะ
โอ้
เออว่ะ อาไซโคนปันปานข้างหน้า
ปุ๊บปุ๊บ นี่เสาเราบัฟปักทำไมก็ไม่รู้ช่างมันปักให้หมดแหละ มีอะไรก็ใช้
แบบ
ช็อต
โอ้ยแต่ก็ไม่
ซัมซุงฮีโร่
ตรงฮีโร่
พี่บิวงั้นพี่บิวก็ต้องรีวิวดาวเวนเจอร์ด้วยนะ ถ้าพี่จะทำมาขนาดนี้
ได้เดี๋ยวค่อยรีวิว EP หน้าแล้วกันพรุ่ง
พรุ่งนี้อ่ะพรุ่งเนี้ย
นี้ดาร์กอเวนเจอร์เข้าพอดีเลย
อืม
ใช่
วันที่ 4 14 ตุลาพรุ่งนี้แหละ
รีบๆโพสด้วยเผื่อคนเล่น
สี่ครับ
ใช่แล้ววันนี้
แต่ถ้าคลิปเราออกอากาศก็นั่นแหละ
<laughs>
นั่นแหละพอดีอะ
ก็นั่นแหละพอดี
ก็พรุ่งนี้ไง
เออก็พอดีเลย
บุกตะลุยเฮ้ยทำไมมี2ตัว
ชิบหายละ
ชิวๆอ่ะพี่บอกเลย
เป็นมอนพิเศษ
มานี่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 
ปักเสาให้หมดโอ้ยโอ้ยบินโอ้ยบิน
โอ้ยไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บเลยไม่เจ็บไม่เจ็บ
โอ้ยแทบร่วง
ไม่เจ็บ
ทำไมพาร์คเกมนี้มันไม่มีชุบชีวิตวะ
พี่อาคินแม่งแค่
แต่
master แค่นี้มันจะตายแล้วอ่ะ
เคลียร์เสร็จยังครับเคลียร์เสร็จยัง
เหลือมีอยู่ 130,000ค่ะ
โอ้โหถ้าเลือดจะน้อยขนาดนั้น
โอ้ เวล80 ซะเปล่า
โอ้
เออไหนไหม
ของ60
ดูเวล73เลือด500,000 ทบ
เออไอคนใส่ของ70โอ้ยเกือบตาย
ไม่ปักเสาให้ด้วยอ่ะ
โอ้โห
ใจร้ายสัตว์อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมาให้พูดเล่นพูดเล่นเอาฮิวไปก่อนพอคินอยู่ไหนพอคิน
นี่
อ้าวมอสหาย
ไหนอ่ะ
โคตรทำร้ายอ่ะ
ผมไม่เห็น ผมไม่เห็นผมไม่เห็นเลย
โอ้ มึงเป็นใครกูมาชนกูทำไม
ผมไม่เห็น เอา
ไหนอ่ะ
มีคนดับไปแล้วนะฮะ
ไม่เป็นไรเกิดได้
เฮ้ยนี่แค่ลง master เองนะเนี่ย
โอ
เออ้
ยกูไม่มีของ
เจ้าผีน้อยเจ้าผีน้อย
อาวุ ธก็ 70
เจ้าผีน้อย
เจ้าผีน้อย
ของ <laughs> ชุดก็ชุด 60
เจ้าผีน้อย
เจ้าผีน้อยนะครับเจ้าขุนทองอ่ะเจ้าผี
โอ้
คุณทอง
น้อย
<laughs>
จะว่าไปกูไม่มีเกณฑ์เลื่อนนี่หว่าลืม
อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน
ออกหากินลาเลยจำใส
ออกหากินล่าเริงแจ่มใสจุกรูเอา
ตอนเริ่มจำได้เอาแล้วเขาเกิดมาทำไม
เจ็บเนี่ย
กรู
เกิดมาทำไมเขาร้อง
ใครใช้ให้เกิดเนี่ย
เตี้ยน
ใจแดงหมด
เฮ้ยบัฟก่อนบัฟก่อน
จ้ะ
เตี้ยน
บัฟก่อน บัฟ
ไอ้บรา
โอริชิว
จะบินทำไมเนี่ย
โอ้เจ็บเจ็บ
ไม่รู้สิต้องถามมันแหละ
ลืมไปบัฟคิวลืมใช้คิว
ถ้าถามพี่พี่
บิน
เอาไม่
ก็ตอบ
เอา
พุ่งพอ
ไม่ถูก
ทำเงี้ย
พุ่งทางไหนอะ
ถ้าอยากรู้เรื่องราวให้กระจ่างพวกเราก็พร้อมที่จะแถลงไข
อ๋อ
เพื่อไม่ให้ถูกเพื่อไม่ให้โลกถูกทำลายเอาเราใช้ใส่ใครวะน่ะ
อ๋อ
ตายอีกแล้วอ่ะ
เออ
บินบินบินแล้วบินแล้ว
ตายอีกแล้วอ่ะ
ช็อต
เออ
นี่เป็นไงจบท่าได้สวยมาก
เป็นคนที่บอบบางนะฮะ
พับ ติดปีก
พาที่ปีก
ฮู ฮู
เปราะบางเหลือเกิน
อ่ะพี่ว่าคิดไม่ต้องเอาออกอันเนี้ย
อ่ะตายแล้วอะไรวะนะ
เอออะไร
มีคนเปราะ
ปักเสาให้
เนี่ย
บาง
อีหนู
ปักเสาชุบเป็นไงเสาชุบชีวิต
หน้าปักเสาปุ๊บเกิดเลย
เฮ้ย
เสาชุบชีวิตเสาชุบชีวิต
โอ้มีเป็น
เพิ่งรู้มี skill นี้ด้วยเสาชุบชีวิต
เสาชุบชีวิต
โอ้มีเป็นอะไรที่แหลมมาก
หรือเชื่อจริงๆ
โอ้โห
EX 90 ไง เฮ้ย EX 90พาทำอะไรได้อ๋อพาผ่าน3ที
ได้อะไร ได้ talisman
เอจี
เอ้ยตังร้อยทองบินไปแล้ว
กับอะไร
ของไง
ซ้ำของ
มาในต่อเอ่ย
ไปการเดียนการเดียนไป
เฮ้ย กากระเดียนนี่เกี่ยวดันแหละ
เป็นเนส
หาของ70ครับ
หาของ70ฮะก็ไปเจอ EP หน้าแล้วกัน
นั่น
บาย
บาย
บาย